เอา มาสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
วิดีเจกวง
ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่แฉ
ข่าวเช้าจะเอาอยู่กันเยอะๆช่วยกันทำมา
อยู่กัน
ค่ะเอา
หากิน
เยอะๆ
ใหม่เอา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 ใหม่ช่วยกันช่วยกันทุกคนช่วยกันครับ
เออ เออ
ต้อนรับเข้าสู่แฉ
ข่าวเช้า
สุดยอดมาก คุณ
one two three let's go
เฮ้ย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 
พี่พุทธอย่างเงี้ย วันนี้ดูฟิตมาจัดรายการหันไปดูลูกชายผมก่อน
อ่าฮะ พามโอ้โหตา
ตาโลยมาเลย
หน้าเหมือนปลาหมึกตากแห้งอ่ะ
บนกับตาล่างพร้อมที่จะวิ่งเข้าหากันเหลือเกินนะครับปู่ครับ อยู่คุยเป็นเพื่อนกันก่อน
เออ
อย่าเพิ่งรีบไป
ครับ
แต่ที่ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับคุณผู้ฟังครับว่าเดือนนี้มันก็ยังเป็นเหมือน warm up
ครับ
แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยก็คือเด็กๆเขาเปิดเรียนแล้วเพราะนั้นรถก็จะติดมากกว่านี้อีกแต่มันจะเป็นแบบนี้
อือฮึ เด็กๆเขาไม่เรียนออนไลน์กันใช่ไหม
เขาจะเรียนแบบนี้ก็คือบางโรงเรียนนะครับที่ผมได้ข้อมูลมาก็คือจะมีวันคู่วันคี่เลขที่ประจำตัวลงท้ายด้วยวันคู่มาเรียนวันคู่ลงท้ายด้วยวันคี่มาเรียนวันคี่เด็กจะเรียนวันเว้นวัน
ไม่เรียนไม่เรียนไม่เรียน
หมายความว่าเพื่อนในห้องคือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเลขประจำตัวเลขคี่ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เจอเพื่อนที่เลขประจำตัวเลขคู่ผมเข้าใจถูกไหม
เงาเงาเลยแหละ
Oh my god
เจอกันผ่านไลน์เพราะว่าเขาป้องกันการแออัดอันนี้ก็เขาบอกว่าน่าจะเป็นการทดลองใช้ไปก่อนว่าระบบการเรียนการสอนแบบนี้จะทำให้เด็กสามารถเรียนหนังสือแล้วก็ควบคู่กับออนไลน์ได้หรือไม่
นี่คิดเลยนะว่าตอนช่วงที่หยุดโควิดไปแล้ว เด็กนักเรียนที่แบบเป็นแฟนกันอะ
ครับ
แล้วไม่ได้มาโรงเรียนแล้วไม่ได้เจอกันอะ
เขานัดเจอกันอยู่แล้วคุณ
นะเขาคงแบบคิดถึงกันน่าดู
อืม
แล้วปรากฏว่าพอมาถึงวันเรียนปั๊บอ้าวตัวเอง
คุณมัน
เลขประจำตัวเลขคี่อะฉันเลขคู่อดเจอกันไปอีกอย่างเงี้ย
คุณมันโลกสวย
เขาก็นัดเจอกันข้างนอกนู่น
แล้วแต่ สัปดาห์ไม่ใช่สัปดาห์หน้าเดือนหน้าก็เตรียมตัวเจอกับสภาวะตอนเช้าๆที่คุณพ่อคุณแม่ไปส่งลูกๆไปโรงเรียน
เดี๋ยวน่ารู้เรื่อง ครับ
ครับ
นะฮะพวกคุณจัดเช้าตี 5กันไม่มีผล ผมนี่แหละ
อืม
ใช้ชีวิตลำบากเหมือนเดิมแล้ว มอเตอร์ไซค์ที่ซื้อมาอาจจะต้องได้ใช้แล้วแหละ
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดอยากได้เพิ่มบอกได้ครับ
ไม่เอาดีกว่าฮะ
โอ้โห โหเอะอะขายของ
ผมกลัว เมียมีมอเตอร์ไซค์2 คันแล้วขับตาม มีวิจัยครับของคุณหมอท่านหนึ่งชื่อว่าคุณหมอยงครับพี่เจมส์
ครับ
ครับ
นะครับเขาบอกว่าคุณเลือดกรุ๊ปอะไรครับพี่กวง
กุบบี้ครับ
คุณเลือดกรุ๊ปอะไรครับ
บีครับ
ผม AB ฮะ
คุณล่ะครับคุณพุทธ
กรุ๊ปเลือดพิเศษดีว่า
คุณพุทธครับ
คุณพุทธ
ทาโซ่คุณกรุ๊ปเลือดอะไรฮะ
เอค่ะ
อ่า เรียบร้อย
YA YA
ไว้
ทำไมต้องลองกลุ่มเลือดกันวะ
ผมก็กรุ๊ปเลือดเอครับ
อ่ะเรียบร้อย
พอเจองานวิจัยนี้แบบใจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะกลุ่มเลือดเอทำไม
นะครับ หมอยงเป็นหัวหน้าศูนย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาเนี่ยนะครับก็ ออกมาพูดถึงเรื่องของผลการวิจัยนะครับบอกว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับกับหมู่เลือดก่อนหน้านี้เขามีการศึกษาในจีนว่า
ครับ
ใครที่มีเลือดกรุ๊ป A เนี่ยมีโอกาสป่วยเป็นโควิด -19 มากกว่า
อืมนี่ไง
อุ้ย
หรือพูดได้เลยว่าใครที่เลือดกรุ๊ป A เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูง
อือฮึ
ครับ
นะครับส่วนบุคคลที่ไม่ใช่กรุ๊ป A หรือว่ากรุ๊ป O เนี่ยก็จะมีโอกาสป่วยโควิด -19 น้อยกว่า
อืม
นะครับขณะนี้ก็มีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับที่ประเทศอิตาลีและก็สเปนนะการศึกษาทางพันธุกรรมแนวลึก นะครับพบว่าโอกาสเสี่ยงในการป่วยโควิด -19 เนี่ยเหมือนกับการศึกษาในจีนที่เป็นการศึกษาจากผู้ป่วยนะครับก็คือบุคคลที่มีเลือดกรุ๊ป A นะครับก็จะมีความเสี่ยงสูงนะครับมากกว่าพวกกรุ๊ปอื่นๆนะครับ
ครับ
คุณก็ต้องระวังตัวไว้คุณพุทธครับทาโซ่ด้วย
อืม
อุ๊ยผมลืมใส่แมสจัดรายการผมขอโทษ
นี่ไง
ฮะผมเสี่ยงกันไปละผมกรุ๊ป A ด้วยถ้างั้นผมขอตัวลากลับก่อนดีกว่า
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ครับคุณพุทธครับ
ฮะ
เมื่อวานคุณก็ไม่มานะครับ
ครับ
ครับ เมื่อวานผมถ่ายละครฮะ
อ๋อ
เมื่อวานเป็นฝากฝั่งพี่อ๋องมาแล้ว
โอเค
ฮะ
ครับ
นะฮะพี่อ๋องกับพี่เชานะครับ ก็ เป็นผลวิจัย
ก็เป็นผลวิจัยก็เป็นผลวิจัยแหละหลักๆเราก็ต้องดูแลตัวเองกันทุกทุกกลุ่มเลือดนั่นแหละ
ครับ อย่าไปวิตกจริตอย่าไปคิดเยอะ
ใช่ครับ ไม่ใช่พอกรุ๊ปเอแล้วตายแล้วตายแล้วไม่ใช่
ยังไงก็
เอาไปวิตกจริตคิดเยอะปั๊บภูมิต่ำปั๊บ
อ่
อืม
โอกาสเป็นโรคสูง
า ก็ต้องมีแมสและเจลแอลกอฮอล์
ครับ
ฮะ
ครับ
อ๋อ
เจลแอลกอฮอล์ไหมครับล้างมือครับ
โอ้โ
ครับผม
โอ้นี่คุณห้
ครับผม
หขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมอันนี้
อยติดคอไว้อย่างนี้เลยอ่ะ
ลักษณะเหมือนขายจะขายอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ยที่ใส่สวยมากเลยครับพี่
ฮะ
จะขายอะไร
ซื้อที่ไหนอะที่ใส่อะ
เฮ้ย
บ้าซื้อที่ IG ผมเลย
เอาจริงป่ะ
บ้าผมไม่ได้เอามาขาย
หรอโหสวยมากเท่มากครับ
เออ ไว้ก็คือผมอะทำให้หลานๆผมเพราะว่าเด็กๆจะไปโรงเรียนแล้วไงแล้วเด็กอะเขา
อ่ะผมเป็นหลานคุณด้วยเหรอ อ๋อโทษโทษ
บางคนอยากได้ผมก็ขายให้ 150
อ๋อครับครับครับ
คือเด็กๆอ่ะที่โรงเรียนอ่ะเขามีมาตรการก็คือเขาให้เอาแมสไปเองเอาแอลกอฮอล์ไปเองเอาเจลอะไรไปเองอะไรเงี้ยทีนี้พกขวดใหญ่ไม่สะดวกไง
อ่าฮะ
ครับ
อ่า
ผมก็เลยออกแบบอย่างนี้มาให้
ทำเป็นห้อยมาใช่ไหม
ก็วันหนึ่งมันแค่เนี้ยเด็กมันก็ห้อยคออย่างน้อยอ่ะคือเด็กอ่ะเขาจะขี้ลืมง่ายๆอะไรเงี้ยก็จะไปวางนู่นวางนี่อะไรเงี้ยก็เลยแบบให้ห้อยคอไว้
แต่ที่เมื่อกี้บีบมาไม่ใช่เจลแอลกอฮอล์นะ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นสบู่ล้างมือครับผม
โอ้โห
โอ้ย
ซื้อที่ไหนใน IG พี่เจมเหรอ
IG ผมแต่ผม
IG พี่เจม
อืม
ไม่ได้กะทำขายเอารวยนะกะทำเพราะว่ามันต้องมีปริมาณขั้นต่ำเราถึงได้ถูก
ฮะ ชิ้นละเท่าไหร่ฮะ
150
150นะครับถ้าคุณเข้าไป direct message หาพี่เจมตอนนี้15ท่านแรกเอาไปเลย100
เอาดิเอามาเอามาเอามา
เฮ้ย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 
เอามาเพราะว่าไม่ได้เอากำไรอยู่แล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
ครับ 15คนแรก direct ไปเลยครับที่
@djjem_efm
@djjem_efm นะ
อืม
ครับ
150โปรโมชั่นพิเศษ15คนเท่านั้นเอาไปเลย100 เดียว
มาเลยอยากเจ๊งมา
เค้กยังขายอยู่ไหมมี
เค้กอ่ะเค้กออเดอร์เอาไปเรื่อยๆครับผม
อ้าวเค้กก็101เหมือนกัน
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วของเมียของเมีย
อันนี้ไม่ได้ อัน
ของมี
นี้ขาดทุน
ของเมียของเมีย
ขาดทุน เรามีอะไรขายเขาไหมช่วงนี้
ผมอะครับผมมีอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
อาหารญี่ปุ่น
เฮ้ย
ใครชอบอาหารญี่ปุ่นนี่สั่งเลยครับซูชิโร่ครับผม
ที่ไหนที่ไหน อ๋
อืม
อ่า
อกินแล้วต้องอุทานว่าไงฮะถ้ามันอร่อย
โอ้
โอ้
โห
โห
เอ๊ะ หันหลังชนกัน
โอ้ยเฮียสวัสดี
เอ้ยเฮียมา
นี่ไง
ครับ
ไอ้ปรมาจารย์หันหลังชนกัน
มา เฮ้ย
โอ้โห
เอาเจลบีบให้เฮียเลย
อะไรนะ
ล้างมือครับเฮียล้างมือครับ
เอาเจลบีบให้เฮียเลย
โอ้สุดยอด
ดูแลครับผมเฮีย
เฮ้ยซองใส่เจลสวยอะ
โอ้ยบ้านะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาให้เลยเฮ้ยของเฮียมีนี่
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนเนี่ย
ซื้อที่ผมนี่แหละเฮีย
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋องั้นไม่สวยแล้วล่ะ ครับผม
เฮ้ยมีไอ้นี่ของเฮียฝากเลย
โอ้ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอ๋อนี่ไอ้ต้องรีวิวดิ
นี่ ข้างหลังโลโก้นะฮะแต่ว่าอ้าวเฮ้ยทำไมอันนี้ไม่มีโลโก้อ่ะ
เฮ้ย ฮะ
อ๋อ
ไม่มีอันนี้มีอันนี้มี
อ๋ออันนี้มี
เป็น handmade
โอเค
ฮะ
อันนี้รุ่นเป็น demo ไง คือรุ่นดั้งเดิมเลย
ครับ
อันนี้ก็ต้องรีวิวอีกแล้ว
ให้เฮียใช้
อันเท่าไหร่อันเท่าไหร่
ไอ้ผมตอนนี้ผมขาย150ครับ
150
ครับผม
รู้ป่ะรีวิวเฮียเป็นหมื่นเนี่ย
เออใช่ครับ โคตรคุ้มเลยเอาให้เฮีย
ครับผม โอเคครับผมขอบคุณน้องเจมส์น้องปูด้วย
ขอบคุณพี่เชาครับ
ครับผม
ปูเบ่งกล้ามโชว์หน่อยดิ
ครับเอาเลยเหรอ
เบ่งกล้ามโชว์หน่อย
ไหนกล้องไหนอะ
ขอดูกล้ามท้องหน่อยได้
นี่
ขอดูกล้ามท้องกล้ามท้องนี่
ไหมครับ
พี่พุทธอะพี่พุทธขอดูหน่อย
ไม่มีให้เฮีย
อะไรนะฮะ
ขอดูพุงเฮียหน่อยดีกว่า
ของเฮียเหรอของเฮียไม่มีกล้ามท้องฮะ
มิติใหม่ไง
อะไรนะ
ขอดูพุงเฮียหน่อย
ของเฮียซิกแพคนะ
อ่ะฮะ
6กระป๋องนี่ซิกแพค
เฮียโทษทีนะฮะไหนๆก็ทำท่านี้แล้ว
อะไรฮะ ทำไมฮะ
เอาเฮียเกาะไว้แบบนี้
ครับ
เฮ้ยพวกเราลอดท้องเฮียกัน
เฮ้ยไม่ใช่ช้างบ้าบอ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ตลกใหญ่แล้วนะตั้งแต่ไม่มีงานเนี่ยเราเนี่ย ครับผม นะฮะ
คำไร
คำว่าไม่มีงานนี่แหละ
อยู่ช่วยกันจัดรายการก่อน
อะไรนะ
โอเค
อยู่ช่วยกันจัดรายการก่อน
เดี๋ยวออกไปตื้อข้างนอกก่อนดิ
เหงาเหรอ
ผู้เทพมาแล้ว
ครับขอบคุณครับ
นะฮะโอเคอยู่ต่อก็ได้นะเพลินๆรีบไปไหนบ้างวันนี้
ได้ครับเฮีย ไม่ได้รีบเลย
อ๋องานไม่ค่อยมีเหมือนกัน
ไม่มีอะไรทำด้วย
ครับผม สุดยอด
ไม่มีอะไรแต่รีบเดินออกกันเลยนะ
อ่าฮะ
ครับ
แหมเขาอยู่ตั้งแต่ตี 5แล้วคุณ ครับผม นะฮะ
สวัสดีพี่เชาด้วยครับ
สวัสดีน้องพุทธด้วยนะสวัสดีผู้ฟังด้วยนะครับผม
ครับเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องการคลายล็อกให้นั่งชิดติดกันในรถไฟฟ้าครับพี่เชา
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราก็จะมีการประชุมกันแล้วก็จะเริ่มวันที่1กรกฎาคมนะครับเขาบอกว่าให้มีการอนุญาตนั่งในที่นั่งติดกันได้แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นคนในครอบครัวเดียวกันที่เดินทางมาด้วยกันตลอดแล้วก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางด้วย
ฮะ ครับผม
นะครับ
ครับครับ
แล้วก็เรื่องระยะแรกเนี่ยเป็นการอนุญาตให้นั่งติดกันได้โดยที่ไม่ต้องเว้นที่นั่งเนี่ยจะใช้ในระบบขนส่งสาธารณะที่ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน50นาที
อ่าฮะ
นะฮะเช่นรถไฟฟ้ารถประจำทางนะครับส่วนระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆเช่นแบบการเดินทางข้ามจังหวัดด้วยรถไฟหรือว่ารถทัวร์ที่มันใช้เวลาเกิน50นาทีเนี่ยก็จะต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมเหมือนเดิมในส่วนของโรงหนังเนี่ยคือเดือนหน้าเนี่ยนะฮะก็จะมีโปรแกรมหนังใหญ่ๆที่จะกลับมาเข้าโรงฉายกันแล้วนะครับใครที่คิดถึง
ครับ ฮะ
feel การนั่งดูหนังในโรงภาพยนตร์
อืม
นะก็สามารถไปแบบติดตามโปรแกรมหนังกันได้
ถูก
นะครับแล้วก็ที่บอกว่านั่งที่เป็นที่เนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามา สองคนจริงๆเขาว่าสองคนเนี่ยคือเขาจะเซตที่นั่งไว้
อือฮึ
นั่งสองคนติดกันได้
ใช่
เขาจะเป็นอย่างนี้พี่
ครับผม
2เว้น1 เว้น2อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันจะมีที่นั่งเดียวสำหรับคนที่มาคนเดียวด้วยแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นมาตรการของทางโรงหนังคืออะไรรู้ไหมฮะ
โอเค ก็คืออะไรฮะ
กลัวลูกค้าขโมยป๊อปคอร์นกัน
อ๋อเหรอ
หานั่งๆแล้วหยิบเพลินไง
ไม่เขาให้ใส่หน้ากากด้วยไม่ใช่เหรอพุทธ
ใช่ใส่หน้ากากด้วย
ใช่ไหม
ใส่หน้ากากดูหนังด้วย
แล้วเวลากินป๊อปคอร์นทำไงอ่ะ
ค่อยๆฮะ
แง้มเงี้ยเหรอ
แง้มเอาอย่างงี้
เมื่อยมือไหน
ครับผม
พี่ว่าน่าใส่ป๊อปคอร์นเข้าเป็นกำไปก่อน อมไว้ก่อน
<laughs> ยัดไปก่อน
ใช่
แล้วค่อยๆเคี้ยว
คือต้องมาเป็นชุดๆอ่ะพี่พุทธไปทำพิธีกรกับเด็กสนุกไหม
แต่เป็นชี่เด็กครับสนุกมาก
อ๋อ
เหมือนจับปูใส่กระด้งเหมือนกันนะ
โอเค
ตอนแรกผมก็ คิดว่าผมรักเด็กมาก <laughs> แต่พออยู่กับเด็กทั้งวันอ่ะพี่ชาว
<laughs> ครับผม
10 ชั่วโมงขึ้นอ่ะ
อ่ะ
โอ้พี่เชื่อป่ะปวดหัวเหมือนกันนะ
เออ
ผมเข้าใจเลยคุณครูที่เป็นคุณครูเด็กอนุบาลอ่ะ
อืม
เป็นคุณครูที่แบบโอ้โหเขาจะต้องมีความอดทนแล้วก็มีความเข้าใจในตัวเด็กๆนี่คือสูงมากนะ
คือต้องมีความรักเป็นทุนอ่ะ
เด็กอ่ะเขาจะมีจินตนาการเขาจะมีความน่ารักของเขาอยู่แล้ว
ถูก ใช่แล้วเขาก็จะเล่นแบบว่าในสไตล์ของเขาโดยที่เขาคิดว่ามาแบบเล่นแบบนี้ไม่เป็นไรอ่ะ
5 4 3 2กำลังจะเริ่มถ่ายแล้วกำลังเริ่มอ่านแล้วครับเด็กยกมือ
อ่าฮะ อ๋อ
ลุงพุนลุงพุนหนูปวดฉี่
<laughs> เออ control
แล้วเหมือนเป็นอุปทานหมู่อ่ะ
เออ control ไม่ได้
พอคนหนึ่งยกหนูก็ปวดฉี่หนูอยากไปเข้าห้องน้ำ
ก็ไปต่ออีก
ครับยังไม่ทันเริ่มเลยฮะต้องเบรกแล้วฮะ
อ๋อเหรอฮะเออโอเคโชคดีนะ
ใช่ โชคดีฮะ
ดาวินชีเด็กนะ
ดาวินชีเด็กฝาก
เสาร์อาทิตย์ไหมเสาร์อาทิตย์
เสาร์วันเสาร์
วันเสาร์
ทุกวันเสาร์ฝากติดตามด้วย 5:45
นะฮะเจอแล้วมาอยู่อยู่ไหม
มาอยู่ไม่อยู่แล้ว
<laughs> โหขนาดคุณพ่อคุณลูกก็ยังไม่อยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้ต้องเป็นลูกผมในอนาคตแล้วแหละ น้องมายัง
เออแม่ก็แบบว่าไปดูเด็กๆไว้มันจะได้หล่อหลอมเอออาจจะโชคดีมีลูกเร็วก็ได้พุทธ
หรืออาจจะตัดสินใจแบบอย่าเพิ่งมีดีกว่าเนาะ
<laughs> มีดิมีดิเออ
หลายคนถามว่าแล้วพี่หนุ่มไปไหนคือพี่ลุงหนุ่มคือลุงหนุ่มตอนนี้ลุงหนุ่มงานเยอะมาก
งานเยอะมาก
แล้วต้องทำโหนกระแสคือ5วันต่อสัปดาห์
อ่าฮะ
จันทร์ถึงศุกร์แล้วเป็นรายการสดแล้วก็วันเสาร์รู้สึกว่าลุงหนุ่มจะต้องทำตีท้ายครัว
อืม ใช่
กับพี่มดดำแล้ววันอาทิตย์เนี่ยแกจะต้องแบบไปเตรียมตัวสำหรับวันจันทร์แล้ว
อ่าฮะ อืม
คือพี่หนุ่มตอนนี้นี่คือกลายเป็นคนข่าว
เพราะว่า
แบบจริงจังไปแล้วไง
เพราะว่าตอนเที่ยงพี่หนุ่มเขาก็มีข่าวทางช่องสามด้วย
ใช่
กับพี่หมวยใช่ไหมเขาทำทุกวันเหมือนกัน
ใช่ คืองานแกแน่นมาก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามาข่าวจะตอนเที่ยงเสร็จแล้วก็โหนกระแสต่อแล้วก็เย็นมาข่าวใส่ไข่อีก
ถูก
เออใช่
งานแน่น
วันหนึ่งสามรายการแล้ว
ฝากติดตามดาวินชีเด็กของเฮียด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
มาผม
สัปดาห์หน้ารู้สึกว่าเขาจะไม่ได้มานะ
อ๋อถ่ายละครนี้
<laughs> ถ่ายละครต่างจังหวัดเลย
โอ้สุดยอด
4 วันรวดอยู่ทะเล โอ้ทะเลแสนงาม
อ๋อ อ่ะทำงานให้เต็มที่ทำงานให้เต็มที่
กลับมาดำแน่นอน
<laughs> ครับผมนะเรื่องใหม่อะฮะ
เรื่องเดิมฮะ
เรื่องเดิม
ครับผม
ตอนนี้ถ่ายอยู่กี่เรื่องครับพุทธ
ถ่าย2 เรื่องครับพี่ชาว
สองเรื่องนะเพราะว่ามีแฟนๆละครบอกพี่พุทธว่าพี่พุทธช่วงนี้ถ่ายละครบ้างหรือเปล่า
2 เรื่อง 7 วันเลยตอนนี้นะครับเหมือน พอคลายล็อกดาวน์ปั๊บก็เป็นช่วงชดใช้กรรมครับพี่เชา
ก็ดีแล้ว
ครับผม
นะครับผมทำงานก็นึกถึงตอนที่เรานอนหัวบุ๋มอยู่บ้านดิ
จันทร์ <laughs>
<laughs> ครับผมมันจะได้มีกำลังใจ
ใจ จันทร์อังคารพุธนี้จังหวะหัวใจนายสะอาดเล่นกับพี่ใหม่ดาวิกา
ครับผม ฮะ
แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นปฏิหารรัก
ครับ
เล่นกับพี่ปุกลุก
ช่องไหนอ่ะ
PPTV ครับ
อ๋อ
สองเรื่องกับ
ก็คือ PPTV สองเรื่องเลย
สองเรื่องกับ
โอเคติดตามได้นะครับผม
ครับ
นี่พร้อมไหม
เอาจริงเหรอพี่เชา
เอานี่
โอเค นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่
โอ้น้องบอกโอเคกันก่อนนะฮะ
นึกว่าแรปกลับสวัสดีครับผม
เอ้ยใจเย็นครับผมไป
คนละไป อันดับที่3ผ่านไปมาถึงอันดับที่2กันบ้าง อันดับที่2เรานะครับ #BaiBin you can do it
สุดยอด
ฝากบอก move on แต่ในใจอ้อนวอนให้เขากลับมา
นี่
แวะไปคำคมกันนิดนึง
ครับผม
แฟนๆของสองหนุ่มไบรท์วินนะครับพากันติดแฮชแท็กให้กำลังใจสองหนุ่ม ที่ตอนนี้กำลังจะได้ live fan meeting ให้ดูกันแบบสดๆนะครับผ่านทาง V Live นะครับ
ครับ
เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ดูได้กว่า200ประเทศทั่วโลกไปแล้วครับพี่ชาวตอนนี้
เชียบเชียบเชีย
จะได้เห็นหน้าหล่อๆของทั้งหนุ่มไบรท์
บ อ่าฮะ
แล้วก็หน้าหล่อๆของหนุ่มวินด้วยงานนี้นะครับหลังจากที่แฟนๆได้เห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็การซ้อมของทั้งสองหนุ่ม ก็พากันส่งกำลังใจ ให้กับงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะ
ครับผม
อ่ะยาวไปอ่ะฮีฮีฮี
นี่ ดีเจผู้เดียวชาวครับผม
ขอบคุณมากเลยฮะ เดี๋ยวต้องไปก่อนนะฮะเมียโทรตามนะฮะ
เอาละฮะ
ครับผมไอ้
ไอ้
คือแอปที่แบบเอาหน้าเราแล้วก็ไปทำเป็นผู้หญิงอะ
อ่าใช่
ผมยาวอะพี่เชาได้ลองทำมะ
ถูก ยังอะฮะ
ยังอ่ะพี่เชา
กลัวเหมือนมามา
พี่เชาควรลองทำนะ
ควรกลัวเหมือนมามาฮะ
ผมกับจุ๋ยเนี่ยผมอะทำออกมาเป็นสาวหวาน
อ่า อ่า
ส่วนจุ๋ยเนี่ยทำออกมาเป็นผมสั้น
อ๋อเหรอ
อ่ะแมนมาก
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ผมสั้นหน้าแมนกับผมอีกเดี๋ยว
ของพุทธลงไอจีไหม
ลงไอจีไปแล้วพี่เชา
อ่า
เดี๋ยวพี่นี่ของผม
นี่ อ๋อ แหมหวานเนาะ
เป็นไง แมนปะภรรยาผมแมนปะ
เท่อะ เหมือนเคนภูมิภูมิ <laughs> ครับผม
พี่ แฟนผมเหรอ
ใช่ส่วนพุทธเหมือนเชอรี่เขมสอน
มีหนวด
<laughs> ครับผม
บอกเลยว่าหวานมาก
หวานนะ
แก้มหน้ากด
เออดูนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพี่ชาวต้องลองดู
พี่ชายต้องลองดู
นะครับพี่พุทธหล่อจังครับ
คุณเช่นจ้ำม่ำจังนะครับ
อ่าฮะ
คุณเชานะฮะ
คุณชาวนะฮะ
ครับผมรบกวนอย่ารีบพิมพ์นะฮะคุณแบงค์ครับ
ครับผมโอ้เรียกคุณเช่นเลยนะฮะ
ครับผมคุณพุทธหล่อจังครับแหมมาเป็นพุทธเจ้าเลยทีเดียว
<laughs> ครับผม
ครับพุทธพอพาสลูทพุทธเท่านะครับคุณแบงค์ครับ
ฮะ ครับผม
ครับผม
แล้วก็บอกว่าข้อความนะฮะอ๋อลั่นเลย นะฮะแล้วก็มีบอกว่าเอารูปพี่ชาวมามั่งสิอ๋อรูปผู้หญิงเหรออ่ะได้เดี๋ยวจะกลับไปทำนะ
ใครก็ได้เอารูปพี่เชาไปทำให้หน่อย
เออฮะ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์พุทธิชัยเกษตรศิลป์ราชบุรี
อ่าฮะ นะครับผมนะฮะก็จะมีคนตามเชียร์กันเยอะนะ
ครับผม
นะฮะนี่คือเสน่ห์ของมิสแกรนด์นั่นเองนะครับ
ไม่รู้จะสูงไปไหน
นะฮะมันก็เป็นกิมมิคของเขาเนาะ
นะครับ อ่าฮะ
เออเก๋ดีนะ
ชื่อจังหวัดยาวๆนี้ก็แบบต้องเก็บลมหายใจดีๆเลยนะ
ถูก
คือถ้ามันจะแพ้ชนะกันวัดกันที่การลากเสียงให้ยาวที่สุดด้วยนะ
แต่ถ้าพี่น่าเป็นแบบจังหวัดนะพี่เลือกขอจังหวัดน่าน
อ่าฮะทำไม
แล้วมาแบบสั้นๆเน้น
อุ้ยบางทีสั้นไปก็อาจจะแบบว่ายากเหมือนกันนะ
ๆไม่ยากนะมิสแกรนด์ไทยแลนด์
มิสแกรนด์ชวลิตศรีมั่นคงธรรมจากจังหวัด
ศรีมั่นคงธรรม จากจังหวัดน่าน <laughs> เออเป็นไง
กรรมการกรรมการตกใจเลยนะ
<laughs> ใช่
โอ้กรรมการประกาศตกเลยนะฮะ
เออ น่านนี่ครับผมนะฮะแล้วก็พาม ผมตรงนี้นะฮะ
จังหวัดสั้นๆก็ได้อยู่นะ
อืม
มีจังหวัดอะไรอีกอะตาก
ตรัง
ตากตาก
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์พุทธิชัยเกษตรศิลป์จากจังหวัดตาก
เออนะฮะ
ได้ไหมได้อยู่ไหม
ตากอ่ะพี่ว่าตากต้องลากยาว
ต้องลากยาว
คือต้องให้คนจำแต่น่านคือมันตกใจไงน่านครับผมตากก็ตาก
อือฮึ
ครับผมตรงนี้ นะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออฮะ
นะครับ
มากลับมายืนต่อแฉ
ข่าวเช้าครับ
นะครับผมตรงนี้นะฮะ
ครับ
อ๋อ request ให้พี่พุทธใส่เสื้อกล้ามแบบพี่ชาวบ้างค่ะ
ยินดีค่ะสัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ
โอ้โหโอ้โหแล้วพี่ใส่เสื้ออะไรดีวะ
สักวันเลย
โห
พี่เชาวต้องจมอกกันละ
ต้องเอาให้สุดกว่าพุทธอ่ะ ครับผม นะฮะ แล้วก็บอกว่าชอบพี่พุทธหาแบบน่ารักนะครับผม
กราบขอบพระคุณมากค่ะ
นะฮะซุปตาแบบนี้แหละค่ะพี่ชาว
อือฮึ
นะชอบทำงานรับงานไปเรื่อย
ครับ
นะครับ
นี่ฟังเรามาจะ2 ชั่วโมงแล้วนะ
ฮะ
ถ้าหิวหิวก็หยิบขนมปังฟาร์มเฮาส์ขึ้นมาทานได้
ถูก
นะครับ
นะครับผมเมื่อวานนี้น้องอ๋องเรียกแบบวัยรุ่นเลยนะ
อยู่ท้อง ว่าอะไรฮะ
ฟาร์มเฮา
ฟาร์มเฮาส์
ครับผม นะฮะมัน
ขนมปังฟาร์มเฮาส์
ฟาร์มเฮา
นะครับ
นะครับ
อือฮึ
แม่เวลาได้ยินเสียงแล้วแบบ น่าขึ้นนะฮะ
วันนี้หม่อมถนัดแดกมาด้วยเหรอครับ
มาครับผม ช่วงนี้พี่ก็ดูคลิปเขาเยอะด้วย
พอพี่ก็ไม่พอเขาไม่พิมพ์อ่ะพอเขาพิมพ์ปั๊บพออ่านแล้วก็
นะ นึกถึงเลยนะ
นึกถึงเลยอ่ะ
ครับผม
นะฮะ
หา อาทิตย์หน้าพี่ชาวสายเดี่ยวครับ แนะนำเลยฮะ ครับผม นะฮะเดี๋ยวพี่ใส่เป็นชุดนักมวยปั้มฮะ นักมวยปั้มญี่ปุ่นน่ะ ครับผม
อยากดูช่วงล่างเลย
ฮะครับผม
ครับ
เออ
สัปดาห์หน้ารอชมแล้วกันเนาะ
ฮะ
สัปดาห์นี้ขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่
มีงานต่อวันนี้
จะ10 โมงแล้ว
มีงานต่อไหม
วันนี้ไม่มีฮะ
สบายสบาย
กลับบ้านนอนพัก
โหนอนจะเด็กไม่เบื่อ ครับผมเนี่ยไม่รู้ว่าที่บ้านพี่ตอนนี้เตียงนอนพี่อะรูปที่นอนรูปรอยบุ๋มพี่ฟูขึ้นมายังนะ
พี่ต้องพลิกเตียงบ้าง
ครับผม
ถ้าพี่ยกไม่ไหวบอกผม
นี่จะกลับไปซ้ำรอยเดิมอย่างเงี้ยเนี่ย ครับผม
<laughs> พี่ต้องเอาข้างบนลงไปข้างล่างบ้างแล้วข้างล่างขึ้นมานะ
ได้ อยากจะเปลี่ยนหมอนละ ครับวันนี้ขอบคุณน้องพุทธด้วย
<laughs> ขอบคุณพี่ชาวด้วยฮะ
ครับผมอาทิตย์หน้าไม่มาฮะ
อาทิตย์หน้า
โอ้ที่นี้ใส่เต็มเลยนะ
<laughs>
ครับผมโหนี่ทำเผื่อที่หน้าเลยเหรอ่ะ
อาทิตย์หน้าอาจจะไม่ได้มาครับเพราะว่า
โอ้ คุณนี่สุดๆเลย
ต้องไปถ่ายละครต่างจังหวัด
เดี๋ยวที่หน้าน่าจะมาแล้วนะประตูของเรา
4 วันมาตุ่มต้องมาแล้วแหละ
ครับผม นะวันนี้ขอบคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยนะครับ2ช่องทางกว่า 80,000 กว่าคนเลยทีเดียว
ครับผม
นะเจอกันวันจันทร์ถึงศุกร์ 8 ถึง 10 โมงกับแชร์
ข่าวเช้า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ